สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ อันนี้สินค้าสั่งทำนะครับ จากเหล็กแหนบ ท่านสั่งมานะครับ จากคุณสมเดชนะครับ คุณสมเดชปิดกันภัย ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ ท่านสั่งทำมา ท่านน่ารักมากนะครับ ตังท่านโอนมาก็ได้รับเรียบร้อยนะครับ งานยังไม่ส่งเลย กว้างสามนิ้วนะครับ ยาวสิบเอ็ดนิ้ว ครับ ยาวสิบเอ็ดนิ้วตามที่ท่านสั่งเป๊ะเลยนะครับ ด้ามไม้พยูงครับ ปอกสแตนเลส ใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนานะครับ ด้ามไม้พยูงสันหนาหกมิล กว้างสามนิ้วนะครับ ยาวสิบเอ็ดนิ้ว สองเล่มนะครับ ท่านสั่งมาอันนี้เป็นมีดบังตอ ทำจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ บังตอนะครับ เรารีวิวไปแล้วครับ อันนี้เป็นพายโต้นะครับ คมครับ คมก็ประมาณนี้ครับ ครับ ครับ คมประมาณนี้นะครับ คุณสมเดชปิดกันภัย ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมืองระยองนะครับ งานท่านเสร็จแล้ว พร้อมเดินทางไประยองวันนี้นะครับ นี่ตัวไม้ไผ่แห้งครับ ขาดครับ ตอไม้ไผ่แห้งครับ จะฟันตอไม้ไผ่แห้งครับ ดูคมครับ คม เหมือนเดิมครับ ความจริงงานท่านเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะครับพอดีท่านโทรมาทำให้ ทำฝักให้ด้วยก็เลย ล่าช้าไปครับเลยทำฝักให้หนึ่งอันนะครับ ครับ ครับ คุณสมเดชปิดกันภัยนะครับ ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ งานท่านเสร็จแล้วพร้อมเดินทางไป ส่งท่านวันนี้นะครับเตรียมตัวรอรับได้ พร้อมกับมีดบังตอ ที่ทำจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ ใส่ปลอกสแตนเลสครับ ผมส่งแล้วนะครับ ขอบคุณครับ